คนนี้ัสดีทุกคน<บ>มาพกับช่องไอ้พุทธแนวมาพอกันอีกแล้วครับไอ้พุทธน้องมือนี่ฮาจะพาทุกคนมาเฮ็ดคลิปไอ้พุทธพากินอีก <Wow. S 2> คลิปหนึงน่งเนาะทุกคนหั <Wow. S 2> ว่าวฮ่าจะกินยังมือนี่ฮ่ากับมีนี่ฮากับจะมาตำหัวใจไก่นาะทุกคนนี่เบิ่งหัวใจไก่นี่ หัวใจไก่ยังดิบๆอยู่เดี๋ยวฮอจะไปต้มเนาะทุกคนคือว่าหัวใจไก่ยังมีคนอยากได้บัดควมพักดีๆพ้อมจะหาย่พุกม,มีคนอยากเอาุบาเก็ก็ะเดะไปต้มหัวใจมาเป็นทีเหยียวหอยเนาะนี่ฮาก็เดะต้มมาเป็นทีเหยียวหอยแล้วกะจะประมาณนี้ขนาดนนจะประมาณนี้ซีมก่อนซีมก่อนเด้อ เราก็จะมาทำการตาเนาะทุกคนเหาก็ัดใส่หอกเพชรตากันเลยเขาจะใส่จังหวะใส่ไปเลยเนาะตามซีห้าสอแปดสองเก้าสามสิบเขาจะใส่เขาก็ใส่หอกเพชรไปสามสิบหน่วยแล้วทุกคนก็มาตามเขาหน่อยเดียวเนาะนี่สามสิบหน่วยเด้อทุกคนสามสิบหน่วยเด้อข้าจะมาตากันใส่กระเทียมใส่ลงไปเด้อเลย ตาแต่ว่าติ๊ตาบอกตัวเองได้ไม่บอก,บอก,บอกคนอื่นโอกาสคนทงางซุ้งนะมัเอากระตันเนาะก็จะได้ปั๊มาณนี้เอากระใส่แป้งนัวเนาะทุกคนแป้งน,นัวใส่ลายแสบลายเนาะทุกคนเอากระจะใส่บปลาไาลไปไหนหนเลยนะจะพอน้ำตาลใส่ลงไปเลย มาหวานก็ใส่หวานเน,ะนาะใส่มหมางนาวใส่หมางนาวลงไปน้ำลายแตกใส่ไปอ๋อถ้าเป็นคนหนึ่งที่ตามเลยมาใส่หนังตาไม่จะใส่ ใส่หนังปลาไปทำการทนเข้าไปได้ภาหมองฮงมาประมาณหนึ่งเนาะนี่เข้ากับภาหมองฮงมาใส่หมอหงปลไปก่อนอมีแต่ตอนมองฮงกับปิตาเส็บแล้ว มห่วปบปแแล้ที่เด็ดของเขาในคลิปนี้ในมื้อนี้เนาะก็ะคือหัวใจไก่ใส่ลงไปเลยแซ่บนะทุกคนเบิบ่งสิ มือห้อตาตำเมือห้อตาตำแล้วกันนาะตาเท่ประมาณนี้เนาะทุกคนเปไ็นไงมากินกันเนาะทุกคนน้ำลาดก่อนต้องลาดน้ำก่อน <c oughs> มาซีมองหัวใจหัวใจยู่ๆู่อเบิ่งหัวใจ cắt vào chảy Số nằm nằm Số nằm nằm vô côi. Mhm. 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 chồng nha Hãy subscribe coi. มีตอนหัวใจนะแบบนี้ออือบอเบยวบบ่าแซบทุกคนแซบ พาใจส่วนนานเขามนับ อาจจะมีเสียงรบกวนจากกลในเล็กหน่อยเนาะหัวใจหัวใจกายหัวใจซุกแล้วเนาะบมเป็นหัวใจดิบดะ หัววัวใจกายอ่ะอยู่นี่แต่หัวใจห้าอ่ะให้เขาไปหลินแล้วอืมกินอืมวัวใจ หัวใจไก่ออหอยกับบ่เคยกินเจ๊เพื่อนว่ตาตำหัวใจไก่กต่ไปลองกินเบิง่งแสบอยู่แล้วทุกคนไปลองตำกินเบิ่งเด้อ เป็นอะไรทุกคนก็จบไปแล้วกับคลิปไอพุดธภากินก็อย่าลืมกดไลค์แลวกับกดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามทั้งสองห้าแล็กกับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อประผาดคลิปใหม่ๆที่เราอัพลงเท่านี้เลยเนาะบ๊ายบาย